เวลาที่คนไปอยู่กับมือที่3คุณติดต่อหรือติดต่อไม่มีผลคุณต้องตัดประเด็นนี้ออกไปครับ ประเด็นคือชีวิตของคุณในตอนนี้ดีขึ้นบ้างไหมและดีขึ้นอย่างไรครับ คำถามคือเมื่อมือที่3เข้ามาส่องชีวิตของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเองด้อยหรือเข้ามาดูชีวิตของคุณแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โถน่าสมเพชนะครับแหมหล่อสู้ฉันไม่ได้เลยนะครับหรือว่าปะโถก็เห็นฉันสวยกว่าตั้งเยอะคำถามคือเวลามือที่3เข้ามาดูชีวิตของเรา เขาต้องรู้สึกว่าคุณเหนือกว่ามันไม่เกี่ยวกับคุณติดต่อหรือไม่ติดต่อ ไม่เกี่ยวกับเงียบหรือไม่เงียบ มันเกี่ยวกับว่าราคาค่าตัวของคุณตอนนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับในความคิดของอีกฝ่าย ถ้าเกิดวันนี้ เขาอินกับอีกฝ่ายสิ่งที่คุณไม่ควรทำคือพยายามอธิบายครับว่ามือที่สามเนี่ยแย่ยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์นี้คุณไม่ต้องไปอธิบายใดทั้งสิ้นสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องทำคืออะไรครับราคาค่าตัวของคุณคุณค่าในตัวของคุณที่คุณต้องอัพขึ้นมาครับสามคือคุณต้องทำให้มือที่สามเกิดเอฟเฟกต์ หนึ่งครับคือการระวังครับสองครับคือการระแวงครับ สามครับคือการระเบิด คุณต้องทำให้มือที่สามกลัวว่าแฟนที่เขาคบเนี่ยจะกลับมาคุยกับเราทำให้มือที่สามระแวงครับว่าแฟนที่เขาคบกันอยู่เนี่ยจะกลับมาคุยกับเรา หนักๆเข้าทำให้มือที่สามระเบิดขึ้นมาเองครับคือเขาทำตัวงี่เง่าคือเขามีปัญหากันเองครับในขณะที่เรานั่งตะไบเล็บแบบสวยๆครับสี่ครับคุณต้องเลี่ยงการทะเลาะครับเราบอกและสั่งว่าให้คุณเลือกมาเลยว่าคุณจะเลือกใคร ถ้าคุณเลือกฉันคุณก็อยู่กับฉันแต่ถ้าคุณเลือกมันไปหรือไม่งั้นเราก็จะเดี๋ยวฉันออกจากบ้านไปเองเราก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านโดยหวังว่าเขาจะง้อปัญหาคือวันนี้เขาก็อินอยู่กับมือที่สามแล้วคุณดัน ท้าให้เขาเลือกเขาก็ต้องเลือกมือที่สามครับ สาเหตุที่ ทำไมเขาถึงเลือกมือที่สามเพราะวันนี้เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาครับเขารู้สึกว่าคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับความรักเลยครับ ความรักคือการขายไอเดียครับ ให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา แล้วจะมีความสุขสองครับความรักเท่ากับการสนองซึ่งความอยากครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมมันเต็มไปด้วยคำว่าอยาก คุณยังไม่ได้กระตุ้นความอยากตรงนี้ครับ คุณยังไม่ได้ขายไอเดียตรงนี้ครับซึ่งมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะเงียบหรือไม่เงียบ มันเกี่ยวกับว่าคุณขายไอเดียได้หรือเปล่ามันเกี่ยวกับว่าคุณทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราสามารถตอบสนองซึ่งความอยากได้หรือเปล่าและมีอีกอย่างหนึ่งนะ สาเหตุหนึ่งใน จำนวนเหตุผลที่คนไปมีมือที่3คือเรื่องบนเตียง เรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สปราบมือที่3ไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักนะครับและไปทบทวนอยู่ในคอร์สปลุกเซ็กครับมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ให้เป็นทิปไปมันมีเรื่องนี้ครับเวลาคุณรู้ครับว่าแฟนมีมือที่3เนี่ย อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งรู้นะครับนะเมื่อคุณจับได้ว่าแฟนมีมือที่3ห้ามทำ10ข้อนี้ครับ มันจะทำให้คุณชนะได้ง่ายกว่าใครอยากได้นะครับแชร์1ครั้งแล้วพิมพ์รหัสเหนือกว่าครับแล้วเดี๋ยวบอทนะครับจะส่งให้กับคุณนะครับ ในแชทเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่า อะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ